ฮัลโหล วันนี้ก็กลับมาพบกับแตน WEARTOWORKSTYLE อีกแล้วนะคะ อาจจะเห็นจากตอน intro แล้วก็ใช่เลยค่ะ มาในสไตล์แบบสาวปาริเซียงมากๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ แตนไปได้เสื้อผ้านะคะ ที่เป็นคอลเลกชันใหม่ของ UNIQLO ที่เขาทำร่วมกับ INES DE LA FRESSANGE นะคะ เป็นนางแบบระดับตำนานเลย แล้วก็มีคนขนานนามว่าเป็น Iconic French Chic คนฝรั่งเศสอะไรเงี้ยสาวปาริเซียงค่อนข้างมีความชิคในตัว แล้วก็ Ines นี่คือเป็นตัวแทนของความเป็น French Chic เลย แล้วก็คือส่วนตัวเนี่ยแตนเป็นคนที่ชอบสไตล์ของสาวปารีเซียงมาก สไตล์ของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความแบบว่าสวยแบบไม่ต้องพยายามมากอะคือดูแล้วมันมีความชิคอยู่ในตัว มันมีความสวย มันมีความหรู มันมีความดูดี ค่อนข้างเป็นแบบ effortless เป็นคำนี้เลยจริงๆ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่แตนเลือกมานะคะ ขอเล่าแรงบันดาลใจของคอลเลกชันนี้นิดนึงเนาะ คืออิเนสเขาได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่ตอนเด็กๆเนี่ยเขาได้ไปเที่ยวที่เมืองโดวิล เป็นเมืองชายทะเลของฝรั่งเศส ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยอิเนสนะคะเขาได้เห็นแบบว่าสาวๆปารีเซียงเนี่ยแต่งตัวด้วยชุดเดรสสวยๆหรูๆไปเดินตามชายหาด แล้วก็แบบไปพบปะผู้คนนู่นนั่นนี่นะคะเขาก็เลยได้แรงบันดาลใจมาในการทำคอลเลกชันนี้ ซึ่งเขาเอาความหรูหราล้ำลึกเนี่ยเอามารวมกับความเป็น LifeWear ของ UNIQLO ทำให้เสื้อผ้านะคะ มีความหรูหราแต่ก็ใส่ได้ง่าย แล้วก็เป็นชุดที่แบบว่าทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะนี่คือแรงบันดาลใจนะคะ หลังจากดูคลิปนี้จบนะคะ อาจจะต้องรีบพุ่งตัวนิดนึงนะคะ ตอนนี้เขาวางขายแล้วสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ จะไปซื้อที่ร้าน UNIQLO ก็ได้ หรือว่าจะไปช็อปออนไลน์นะคะที่ uniqlo.com หรือว่า Uniqlo Application ก็ได้จ้า ตอนนี้เราไปเริ่มโชว์แต่ละชิ้นดีกว่านะคะ แตนขอเริ่มนะคะ จากตัวแรกเลยที่แตนใส่อยู่วันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นตัวที่แตนชอบมากๆ แล้วก็คือพอเห็นในคอลเลกชันนี้แล้วก็คือแบบตัวนี้คือต้องเอาอ่ะ อันนี้แตนเลือกมาเป็นไซส์ M นะคะ ทรงมันก็จะมีความแบบว่าไม่ได้แบบเข้ารูปมาก ตรงส่วนของแขนเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบว่า3/4อ่ะไม่ได้เป็นแขนยาวเกินไปนะคะ แต่ว่าเนื้อผ้ามันเป็นเนื้อผ้า knit เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ 3D knit คือมันจะเป็นผ้า knit แต่ว่าไม่ใช่ผ้า knit ที่แบบร้อนๆนะ แต่ว่ามันยังพอใส่ที่บ้านเราได้ ใส่ไปเที่ยวเดินห้างหรือใส่ไปทำงานก็ได้ เสื้อแบบนี้นะคะจะใส่กับกางเกงยีนขาสั้นกางเกงยีนขายาว จะใส่กับสแล็กคือใส่กับอะไรก็ได้อะมันค่อนข้าง match ง่าย หรือว่าจะใส่กับกางเกงสีแดงก็ได้อะด้วยความที่มันมี stripe สีแดงแบบนี้นะคะ แต่ว่าใส่ง่ายๆเลยก็คือแตนว่าใส่กับกางเกงยีนเนี่ยคือแบบเก๋ที่สุดแล้วนะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็คือขออนุญาตโชว์อ c เซสซอรี่ก่อนนะคะ อันนี้คือเขามีหมวกมาด้วย อันนี้เป็นหมวกกัน UV นี่สาวๆที่แบบไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย หมวกก็คือสำคัญมาก นี่นะคะนี่คือหมวกของเขา เนื้อตัวหมวกมันค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกันนะคือค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะก็น่ารักดีแต่ว่าทรงหมวกแบบนี้มันแบบเวลาเราไปทะเลใช่ป่ะแล้วเราก็ใส่แบบเป็นเสื้อเชิ้ตผ้าซิลกางเกงสีขาวอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่หมวกก็คือแบบเข้ากับคอลเลกชันของเขาที่เป็นแบบว่าไปเที่ยวที่เมืองโดวิลอะไรประมาณนี้ต่อมานะคะจะเป็นเสื้อเชิ้ตผ้า silk ที่เป็นตัวเด็ดในคอลเลกชันนี้เลยนะคะคือด้วยความที่เป็นผ้า silk เนี่ยมันมีความแบบว่าหรูหราด้วยเนื้อผ้ามันอะสมมุติว่าใส่ไปทำงานใช่ป่ะใส่กับกางเกงสแล็กใส่กับกระโปรงสแล็กก็ได้แต่เวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราใส่เป็นเหมือนแบบเป็นเสื้อบิกินี่อะไรข้างในแล้วใส่ตัวนี้คลุมหรือว่าใส่กับกางเกงสีขาวผ้าผิวๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเก๋แล้วก็ดูแพงใส่กับหมวกอันเนี้ยก็คือดูดิแค่นี้ก็คือแบบดูแพงแล้วที่แตนเลือกมานี้แตนเลือกมาเป็นไซส์ M นะคะคือแตนเป็นคนไม่ชอบใส่อะไรที่มันแบบว่าฟิตฟิตมากคือแตนอะชอบเวลาสมมติว่าเลือกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยแตนอยากให้เอาไปใส่ได้หลายๆโอกาสแตนก็เลยเลือกที่มันเป็นพอดีกลางๆใส่ทำงานก็ได้หรือว่าใส่ไปเที่ยวก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับตัวนี้สมมติว่าเราจะใส่ไปทำงานใช่ปะอันนี้คือเป็นกางเกงเอวสูงซึ่งแตนชอบของ Uniqlo อย่างหนึ่งความยาวหรือว่าไซส์ของเขาอะมันแบบว่าค่อนข้างเหมาะกับ สาวไซส์มินิแบบเรา ตัวนี้คือพอดีมากๆ ด้วยทรงตัวนี้มันเป็นกางเกงเอวสูง แล้วก็มันจะมีเหมือนตกแต่งแบบพับขาแบบนี้นะคะ กางเกงแบบนี้คือว่าจะใส่ไปทำงานก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ใส่วันหยุดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นทรงกางเกงที่แตนชอบใส่อะมันจะเป็นเอวสูง แล้วก็ขามันจะมีความลู่ๆลงนิดนึง เรามาต่อกันที่ long cardigan บ้างนะคะ ตัวนี้มันจะมีความเป็นคาร์ดิแกนที่แบบเหมือนจะ see-through นิดนึง เอาจริงๆ ผ้าแบบนี้เวลาเราใส่ข้างในเป็นแบบชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่อันนี้คลุม หรือว่าเราใส่เป็นเดรสสีขาวผ้าซิลๆอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ตัวเนี้ยคลุมนะคะ ให้มันแบบปล่อยๆเป็นยาวๆอะไรเงี้ย มันก็แบบมันดูน่ารักดีนะ อันนี้ที่แตนเลือกมาเป็นไซส์ S นะคะ เดี๋ยวนี้แตนเห็นคนใส่เยอะนะ เป็นแบบใส่ชุดว่ายน้ำข้างในแล้วก็ใส่อันนี้คลุมอะไรเงี้ย น่าจะแบบเก๋ๆน่าดู น่ารักดี อันนี้คือมันจะยาวถึงประมาณ ยาวถึงเข่าเลยอะแล้วก็ เสื้อ blazer สำหรับตัวนี้มันเป็น blazer ที่เป็นแบบผ้าลีนินอะตัวนี้น่ารักแล้วก็ไม่ได้หนามากอะแตนเคยเห็นในคอลเลกชันนี้นะคะ ที่เขาใส่ก็คือเขาใส่เป็นเหมือนเสื้อเชิ้ตสบายๆใส่คู่กับกางเกงที่เป็นแบบกางเกงทรงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากางเกงเป็นกางเกงไนลอนeasy pants ก็คือมันจะเป็นผ้าเป็นแบบเป็นเหมือนผ้าไนลอนนิดนึงอะเหมือนผ้ากันน้ำอะค่อนข้างน้ำหนักเบาแล้วก็แบบดูใส่สบายๆนะคะ ใส่ช่วงซัมเมอร์บ้านเราได้แบบสบายมากๆเลย คือแตนได้มาเป็นไซส์ S นะคะ ก็พอดีเหมือนกัน ขอพูดถึงกระโปรงก่อนเลยนะคะสำหรับคอลเลกชันของ Ines เนี่ยเขาคือจะชอบทำแบบพวกกระโปรง pleat เป็นกระโปรงที่แบบมีความแบบสาวปาริเซียงนิดนึงอะอันนี้คือเป็นกระโปรง pleat ที่เป็นกระโปรง pleat ยาวนะคะ ทรงของที่เวลาเขาทำออกมาส่วนใหญ่ก็คือใส่ขึ้นมาแบบจะสวยมาก ที่สำคัญคือเขามีแบบว่าซับในมาให้ด้วย อันนี้มันจะเป็นกระโปรงซับในมาให้ด้วยนะคะ คือดีมากเลยอะสำหรับกระโปรงแบบนี้คือจะใส่กับแบบเสื้อกล้าม แบบนี้คือจะใส่ blazer คลุม ก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นกระโปรงที่ใส่แบบง่ายๆอะเสื้อเชิ้ตแขนสั้น มันจะไม่ใช่แขนสั้นแบบแขนสั้นอะมันจะถึงประมาณข้อศอกอะแขนสามส่วนปะแต่ว่าตัวเนี้ยความน่ารักคือตัวผ้าเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนปักๆข้างหน้า ตัวเสื้อเนี่ยตัวด้านหน้ามันจะเหมือนแบบเหมือนเป็นเสื้อ blazer อะมันจะมีกระดุม2อันเห็นปะคือที่เขาสไตล์คือเขาใส่กับกระโปรงอันนี้ ก็เดี๋ยวลองดูนะว่าใส่ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตัวเสื้อคือแบบ น่ารักอะ และนี่นะคะก็เป็นเสื้อผ้าคอลเลกชัน Uniqlo กับ INES DE LA FRESSANGE ที่แตนเลือกมานะคะแตนชอบความที่มันมีความสบายๆ ดูแบบใส่ง่ายๆ แต่ว่าดูดีแล้วก็ดูมีอะไรเป็นสไตล์ของสาวปารีเซียงจริงๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีไอเดียหรือว่าอยากจะไปช็อปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปช็อปได้เลยนะคะที่ Uniqlo เนาะเดี๋ยวแตนใส่ลิงก์แล้วก็รายละเอียดไว้ให้ใน description box เลยสำหรับสาขาที่จะมีคอลเลกชันนี้แบบเต็มๆ steam นะคะ ก็คือสาขาสยามแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์เพื่อนๆลองไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้แตนไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย